สำหรับใครที่อาจจะเห็นข้างหลังว่ามีน้องๆนักเรียน International School มาเรียนที่ iCamp Japan ที่นี่ จะบอกว่าจริงๆเป็นกลุ่มนักเรียนที่มากับพวกเราบ่อยๆ แต่ว่าจริงๆเราก็ไม่ได้เปิดให้กับนักเรียนนะ เราสอนผู้ใหญ่ได้ กลุ่มคนที่อาจจะมีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ รวมกลุ่มกัน อยากจะลองเปลี่ยนบรรยากาศ ลองจับกลุ่มกัน แล้วก็มาลองสกี ลองหากิจกรรม adventure กันสักครั้งหนึ่งในชีวิต มาลองดูว่าสกีเนี่ยเป็นยังไง หิมะหนาวแค่ไหน มาลองเรียนที่นี่ดู รับรองเลยว่าบรรยากาศเนี่ยหรือว่าที่คุณอยากจะสนุกกับเพื่อนๆเนี่ยต้องสนุกอย่างแน่นอน เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่หนึ่งคือคุณอาจจะไม่เคยทำสองคือคุณอาจจะไม่เคยท้าทายอะไรใหม่ๆ แล้วมาที่นี่เรามีครบทุกอย่าง เราห่างจากโตเกียวแค่1ชั่วโมง15 นาที นั่งชินคันเซ็นมาแป๊บเดียว และที่นี่ก็มีทุกอย่างให้ครบเลยอาหาร 3 มื้อ มีเบรกอาหารว่าง มีชุดให้ยืม แล้วก็เสื้อกางเกง อุปกรณ์ทุกอย่างเรามีหมด อุปกรณ์สกีคุณมีทุกคนแบบไม่ต้องซื้ออะไรอ่ะ คุณลองเลยว่าเฮ้ยคุ้มไหมนะสักครั้งหนึ่งในชีวิตคุณมาลองดูว่าที่นี่มันจะใช่ไหมบรรยากาศกิจกรรมนี้จะเป็นยังไง ไม่ว่าจะเป็นสกีหรือสโนว์บอร์ดเรามี instructor ที่ชำนาญ แล้วก็เป็นชาวต่างชาติ เขาแบบค่อนข้างที่จะเล่นสกีมาหลากหลายพื้นที่หลากหลายประเทศแล้ว แล้วก็คุ้นชินกับที่นี่ด้วยแกนโดล่าที่นี่เป็นแกนโดล่าที่ยาวที่สุดที่เคยมีในญี่ปุ่น แล้วก็หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าคนที่ไปชอบเล่นซัปโปโรหรือว่าที่ฮอกไกโดอะไรอย่างเงี้ยที่ซัปโปโรกับฮอกไกโดค่อนข้างที่จะคนเยอะแต่ว่าที่นี่เนี่ยเป็นเหมือนลานสกีลับเลยที่คนญี่ปุ่นเนี่ยมาที่นี่กันเยอะที่ยูซาวะยังไงก็อยากให้ลองทุกคนมาลองภูเขาไนบะที่ยูซาวะนี้ดู แล้วก็มาลองกับพวกเรา iCamp Japan ครับ ทักพวกเราเข้ามาครับ